ขอบคุณน้องจิ๊บมากนะครับที่วันนี้อุตส่าห์มาทำลายความรู้สึกคิดถึงที่พวกเราคงจะต้องห่วงหาอาทรอยู่ในหัวใจมากถ้าเกิดไม่ได้เห็นจิ๊บในวันนี้นะครับแล้ววันนี้น้องจิ๊บก็เต็มที่กับคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วยใช่ไหมครับ ก็เลยขออนุญาตเป็นจอนนี่แทนไปก่อนแล้วกันนะให้จิ๊บเป็นจิ๊บไป <laughs> หรือไงดีพี่มืด
ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละครับ
ว่าไงครับพี่มืดฟังหรือเปล่า
ผมฟังอยู่ครับพี่แจ้ครับผมถามจริงๆครับว่า
พี่มืด
เอ๊ะทำไมอย่างนี้ฮะพี่แจ้กับพี่จิ๊บออกมามีคนปรบมือผมทำไมมีอะไรต้อนรับฮะ น้องๆอย่าพึ่งนะเดี๋ยวพี่มืดเคยเอานะครับ
อะไรพี่มืดออกมาปั๊บมีเสียงหมาเห่าต้อนรับเป็นเกลียวเลย เวลาน้องจิ๊บเขาออกมาแหมเสียงกรี๊ดกราดมากพี่มืดมีปัญหาอะไรครับ
ก็รู้สึกว่าพี่แจ้ครับ
ครับผม
มืดไข่มุกถามจริงนะคนจนอย่างมืดจะมีสิทธิ์เอ้ยโอยไหมครับ
ครับ โอ้ย ถ้าไม่แก่เกินไปก็มีสิทธิ์นะครับ แต่ไม่ต้องห่วงใจเย็นๆครับน้องๆทราบนะครับ อย่างที่คำโบราณพี่มืดเคยได้ยินไหม คำโบราณอ่ะ
เขาว่าไงครับ
เขาว่า อะไรนะเงินทองเป็นของนอกกาย เคยซาบซึ้งกับคำคำนี้นะครับเพราะฉะนั้นคนจนหรือคนรวยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแบ่งชั้นวรรณะมีสิทธิทัดเทียมกันทุกคนนะครับพี่มืดถึงแม้จะเป็นคนจนก็มีสิทธิ์เงินทองเป็นของนอกกายไอ้พวกนาฬิกาอะไรต่างๆพวกนี้อย่าใส่มันจะทำให้หนักถอดออกมาเวลา พี่มืดจะร้องเพลงมันก็จะทำให้แบบไม่กระฉับกระเฉง เงินทองมันเป็นของนอกกายเคยได้ยินโบราณไหมครับเคยใช่ไหมฮะ แหวนอีกแหวน เพราะฉะนั้นไอ้การที่คนเราจะเป็นศิลปินเนี่ยไอ้ของมีค่ามันไม่จำเป็นหรอกมันถอดไม่ออกหรือไงเอาแว่นก็ได้เอาแว่นก็ได้โอเค อ่ะน้องอ่ะ
โอ้ยไม่ได้ พี่เล่นของจริงอะพี่อะ
อ้าวคนจนต้องมีสิทธิ์สิไม่เป็นไรเอาหยวนหยวนได้มีสิทธิ์ก็มีสิทธิ์แหม
แต่คนจนน่ารักอย่างมืดคอยก็มีสิทธิ์เขาเนาะเนี่ยเนาะ โอเคครับ คนอะไรไม่รู้มันน่ารักจริงๆเลย สมองดีขาที่ไม่มีทุนคอยคำจุนก็เลยต้องเตะฝุ่น ไม่สมบูรณ์ผู้ใหญ่ไม่เคยลุ้นความสมดุลแแบบไทยกับญี่ปุ่น พี่ยุ่นกระแทกทัดยับ ด็อกเตอร์ไม่ยอมเย็บรับ รับเย็บ คนจนมีสิทธิ์ไหมครับคนจนมีเสียงไหมครับมีอะไรให้ทำไหมครับมีงานให้ทำไหมครับเส้นไม่ใหญ่ไม่โตโลไม่มีจะโชว์แต่งตัวก็ไม่โกแต่ไม่โปนะครับคนจนมีสิทธิ์ไหมครับคนจนมีเสียงไหมครับมีอะไรให้ทำไหมครับมีงานให้ทำไหมครับไม่ใช่คนคุยโวใจว่าดีตะโมปุ่งมันอาจจะโลแต่ไม่โง่นะ สมองดีแต่ขาดคนแบกอัพสลายลับความฝันจะเปิด มันให้ว่าต่างชาติไม่ยอมรับทำทงทำกับเราประสาทกับ
แหวะ
ไม่รู้จะทำจะไหน ไม่รู้ไม่เทืองใครของ คนจนมีสิทธิ์ไหมครับคนจนมีเสียงไหมครับมีอะไรให้ทำไหมครับมีงานให้ทำไหมครับเส้นใหญ่ไม่โตโลไม่มีจะโชว์แต่งตัวก็ไม่โกแต่ไม่โปนะครับคนจนมีสิทธิ์ไหมครับคนจนมีเสียงไหมครับมีอะไรให้ทำไหมครับมีงานให้ทำไหมครับไม่ใช่คนคุยโวใจว่าดีแต่โมปุ่งมันอาจจะโลแต่ไม่โง่นะครับ มาเดินหน้า ครับพี่น้องสิงห์บุรีคืนนี้พบกับเพื่อนๆพลอยทุกๆคนเลยนะครับ สมองกรุงกลับใหญ่เป็นนายทุนหรือผลบุญทีมข่าวประจบเก่ง สมองมูลระดับไอคิวสูนงานเพิ่มพูนเพราะเข้าประจบเก่งแหวะไอเราก็กลัวจะเหม็น แหวะ เกิดมาก่อนเล่นไม่เปียก ไม่เป็น แล้วพี่มือจะเต้นกับเขายังไงเนี่ย เราก็เต้นสู้เขาไม่ได้อะแน่จริงเราเต้นอย่างนี้สิ เดี๋ยวพระเขาทรายเลยเนี่ย คนจนมีสิทธิ์ไหมครับคนจนมีเสียงไหมครับมีรายให้ทำไหมครับมีงานให้ทำไหมครับเส้นไม่ใหญ่ไม่โต โลไม่มีจะโชว์แต่งตัวก็ไม่โกแต่ไม่โปนะครับคน จนมีสิทธิ์ไหมครับคนจนมีเสียงไหมครับมีอะไรให้ทำไหมครับมีงานให้ทำไหมครับไม่ใช่คนคุยโวใช่ว่าดีตาโม คุณมันอาจจะโลแต่ไม่โง่นะครับ
คนจนมีสิทธิ์ไหมครับ
ไม่มี
คนจนมีเสียงไหมครับมีอะไรให้ทำไหมครับมีงานให้ทำไหมครับ คนจนมีสิทธิ์ไหมครับคนจนมีเสียงไหมครับมีอะไรให้ทำไหมครับมีงานให้ทำไหมครับไม่ใช่คนคุยโวใจว่าดีแต่โม ไม่โง่นะครับคนจนมีสิทธิ์ไหมครับคนจนมีเสียงไหมครับ
คนจนมีสิทธิ์ไหมครับ
มีอะไรทำไหมครับ
อ้าวถ้ามีสิทธิ์ก็กิบกลับหน่อยครับ
มีงานให้ทำไหมครับ ไม่โต โลกไม่มีจะโชว์แต่ตัวก็ไม่โตแต่ไม่โตนะครับคนจนมีสิทธิ์ไหมครับคนจนมีเสียงไหมครับมีอะไรให้ทำไหมครับมีงานให้ทำไหมครับไม่ใช่คน ใจว่าดีแต่โม มันอาจจะโลแต่ไม่โต
อ้าวทำไมเขาหนีคนจนหมดเลยอ่ะ